CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับมวยที่โดน nerf นะครับผม skill หนึ่งอ่า Rising Dragon Fist นะครับ มันก็คือจาก ห้าสิบ ใช้พลังงานกลายเป็น เจ็ดสิบ แต่พูดนะตรงนี้เลยว่าถ้าใครต่อยเป็นหรือว่าต่อยโดนนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับที่ไปลอง test มาตาหนึ่งรู้สึกว่าใช้เยอะขึ้นมากจริงๆนะครับ อาจจะต้องใช้ skill หนึ่งดีๆเลย ตัดสินใจใช้ใช้ skill หนึ่งดีๆนะครับ <laughs> วันนี้เอามาลองชนกับยีด้านะไม่เคยชนเหมือนกันนะแต่แพ้แน่นอน พูดได้เลยว่า ไม่เงียบ มันรู้เชิงได้ยัง <laughs> เกือบตาย ขอโดดขอดูช่วยขอไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่กลับ มันไปจริง ทางนี้ เตะตะลุสอง ฮึบ เสีย flicker ไปแล้วยีน่า โอ้ยหนึ่งที ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหมันมันมี Recovery Plus เข้ามาด้วย เก็บฮิวหลังป้อม ต้องบอกไว้เลยนะตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆแบบ เออ แม่งก็ nerf มานิดเดียวนะครับ อ่ะจริงๆ เออ จริงๆอ่ะ nerf มานิดเดียว แต่เรื่องของ combo ต้องใช้ดีๆนะครับ อันนี้รีวิวฉบับที่ผมก็เล่นได้ปานกลางนะสำหรับมวยนะครับ เป็นตัวที่ชอบอีกหนึ่งตัวสำหรับใน offlane เอาเป็น content ขำๆนะครับ มันก็จะมีบางตาที่เล่นได้จริงๆ แค่บางตาเท่านั้นนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบกดได้ทุกตานะ ถ้าเจอยีน่าผมพูดตรงๆนะ เจอ main offlane จริงๆครับ ไม่ไหว ประมาณนี้ ขอเก็บฮิวไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับ ก็น่าจะมีพลาด ผมก็น่าจะมีต่อยพลาดในเกมเกมนี้นะฮะ มีอยู่แล้ว ใครมันจะต่อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ bot นะเว้ย ไม่ใช่ เอ ไอ นะมันต่อย แม่นทุกเกม อ่านี่ยืนนิ่งประกบดาบ
ขอเช็คระยะหน่อย
เจอยีน่าเข้า combo เดียวนะครับไม่รอดแล้วก็ผมจะบอกตลอดว่าถ้าเจอยีน่ารองเท้ากันซีซีเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ถ้าเป็นรองเท้าเจาะเกราะหรือว่ารองเท้าเกราะอะไรอย่างนี้เราจะขยับไม่ได้เลยสำหรับการที่เขาประกบดาบแล้วก็ใช้ skill สองผลักเรานะครับ อันนี้เราจะทิ้งระยะห่างไว้เลย เล่นกับยีน่านะครับ เรามี skill สองต่อย อ่ะ skill สองไม่ได้โดนไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ใช้ skill สองไป skill หนึ่งตัดสินใจดีๆครับ อืม energy แบบเอ้า ใช้เยอะโคตรเลยนะครับ
ขอเช็คระยะหน่อย
นี่ดูดิถ้าไม่จำเป็นน่ะถ้าไม่จำเป็นน่ะ เก็บไว้ดีกว่านะครับแพทนี้เขาคิดว่าน่าจะให้ ใช้แบบ อืมผมต้องพูดตามตรงว่า ต้องเข้มงวดขึ้นเออ ต้องกะ energy ดีๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ลดเท่าไหร่นะไม่ได้อ่านเหมือนกันเล่นอย่างเดียวครับพูดกันตามตรงรีวิวกันตามตรงครับไม่ไม่ค่อยได้อ่านเลยเล่นอย่างเดียวนะครับ มีที่อัพ patch มาเออ nerf เรื่อง skill สอง nerf เรื่อง skill หนึ่งอันนี้แรงขึ้นอันนี้แรงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเล่นไปตามเกมเลยว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
หน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ถ้าต่อยไม่พลาดเลยหรือว่าถ้าเล่นแบบดีๆก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับมวย เพราะว่ามันก็โหดเหมือนเดิม เจอเมนไปส้มผมมา ไม่ก็โหดเหมือนเดิม งัด ใส่กันเลยดีกว่าว่ะใส่กันเลยดีกว่า ปึ๊บหลบโอ้โห จังหวะสวน
มาแล้ว
มาอะ วันวัน offlane กูเจอแต่ป่ากูเจอแต่ ตอมเลนชะอืม ผมต้องรีวิว skin ตัวนี้จริงๆนะครับใช้ตัวนี้รีวิวไม่งั้นตัวมันเล่นไม่ค่อยเหมือนโหดจริงๆเอาว่าแล้วจูดเลยดิยกหนึ่งที ก็กลับมาใช้ สองกับหนึ่งได้อีกครั้งนะครับดูจาก Energy แล้วถ้าเราต่อยไม่โดนเลยนะฮะเอ้ยถ้าเราต่อยโดนหมดเลยนะครับ โอ้มีโอฟ เตะเลยครับปั๊บปั๊บ แต่ได้ได้เลยอ่ะตามปกติแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเห็นในการที่มวย จะต้องไปสแปมนะครับ skill สองตอนที่เรา fight ใหญ่อ่ามันจะต้องตอดไปก่อนนะครับตรงนี้เรายังเล่นหนึ่งหนึ่งในเลนกันไปก่อน กูกดยีน่าได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่มีทางพูดตามตรงไม่มีทางนะครับตัวแม่งโหดชิบหาย
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
แต่ถ้าไปเลนกลางนี้มันจะไปซ้ายมวยนะครับ จะไปเดินเกมซ้าย หรือว่าจะไปทำเลนล่างไปทำเลนบนเนี่ยมันทำได้หมดนะครับ ยกซ้ำใส่เลยเพื่อนลีน่าคุง โอ้โหโป๊ฟิก ยังไงซิ ลีเลน่าดิวะ ลีน่าดิวะ ลีเลน่าดิวะ ได้ทั้งหมดไปสามคนครับ แล้วตรงนี้ได้ปอมไปอีกสวยเลยครับ เฮ้ยขอร้อง
ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
อย่าชม อย่าชม ชมปุ๊บกูตายกูตายแบบเรี่ยราด <laughs> กูตายเรี่ยราดเลย อย่าชมเพื่อน ด่ากูดีกว่าจะได้มีแบบอารมณ์หัวร้อน เฮ้ย แม่งเปิดว่า เข้มกดขึ้น
ขอเช็คระยะหน่อย ศึกนี้
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็
ให้เรียบ
ได้ได้ได้อย่าแรง ไม่มีทนายด้วยนะครับ ทนายกูจ้างไม่ไม่ไหวด้วย เออ <laughs> กินมาม่าอยู่เลยครับพี่ โอเค ไอแพทช์เนี่ยผม ลองมา สองสาม เกมแล้วนะครับ ออก Apocalypse แทน แทนเจ้าตัวของ Agony หรือว่าจะเป็น Boomstick ใน patch นี้นะครับ รู้สึกว่า เบา อ่ามันมันก็ไม่ได้เบา มันจะแรงกับตัวบางๆนะครับ แรงมาก แต่ในยุคนี้เพื่อนๆก็ต้องเจอกับตัว fighter อย่างเช่นเอนโซข้างหน้า อ่ะก็ต้อง poke ละ ถ้าติด Boomstick อ่ะถามว่าแรงไหม กับตัวแท้งๆก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อืม และอันนี้ก็ใช้ spam skill สอง ติดเผา อ่า แตก passive ของ โอเรอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ได้อยู่ ผมว่า item นี้ใช้ได้เลยนะครับ วิว่าแล้ว ว่าแล้ว เอาแล้ว เชิงแล้ว หนึ่ง สอง หลบ ปั๊บ ฟิก ยัด อุ้ย แหม พุ่มตรงนี้ผมดักบ่อยอะ เนี่ยเราเราก็ต้องระวังไว้ก่อน พุ่มอันตราย จริงมันอันตรายทุกพุ่มนะครับ แค่สังเกตว่าทำไมเขาหายไปนะตรงนั้นแล้วใน fight เขาไม่โผล่เลยนั่นแหละ คิดไว้ก่อน เรามี skill สองเช็คไว้ด้วยเนี่ย อ่ะก็จะมีแบบต่อยไม่โดนบ้าง energy ไม่ครบบ้างนะครับ นะต่อย creep ไม่โดน อ่ะโดนบ้างนะครับ อ่ะโดนบ้างนะครับ <laughs> ถ้าพูดกันตามตรงเลยก็ ไม่ได้อ่อนลงแค่อาจจะต้องใช้ energy ให้ดีนะครับ ตัดสินใจใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ย ลดเยอะจริง ลดเยอะจริงๆนะครับ แต่ใดๆใช้ skill สองต่อยเข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ combo ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืม นวดไปเรื่อยครับ skill เพื่อนเรานี่โอ้โห อยู่ไกลหมดเลยนะครับทั้งดีก็หน้าโป๊กผมต่อยอ่าทูเรนใช้ skill หนึ่งหรือว่าจะเป็นแอนเนตนะครับที่ใช้อ่า skill อะไรนะของเขาอะที่มันมีมีวางวงข้างล่างนะครับก็จะเป็นระยะไกลหมดเลยในทีมเรานะเออผมก็เลยประปาด จริงๆไม่ได้ดับด้วย รีบนะครับช่วงนี้รีบ
ให้ที ระวัง
เอรันดอร์หูออกทอยกันแบบพึบพับ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไม่แน่นอนอยู่แล้วครับ เมสามตัวไม่ออกทอยก็บ้าแล้ว แล้วแปะเข้าไปจังหวะนี้มี ultimate เจ็ตลีแล้วกด flicker เข้าไปครับสำหรับบอนนี่
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer
ใช่บอนนี่ปะวะ
หน่อย
อ๋อใช่ใช่ใช่
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้
กูไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะตัวนี้
ขอเช็คระยะหน่อย
วิ โอ้ยังมี skill สองที่ลอยเข้าไปข้างหลังศัตรูอยู่นะครับ ที่เราเราเล่นระยะกันดีมากเลยนะ รักษาระยะกันดีมากเลยครับ ยกเว้นแต่ <laughs> พอนวดเสร็จอะทีมเราจะโถมเลย นวดเสร็จเอ้ยเลือดโลประมาณนี้โถมเลยใครโถม กูเนี่ย แล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Staff of Nu เลยจริงๆเกมเนี้ย ถ้าเป็นปกติอ่ะเขาจะเล่นแรงไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ว่า ออกทอยกันเยอะละเป็น Staff of Nu ครับถ้าไม่ออกเลยเป็น Evil Secret จะต่อยโคตรแรงนะครับ
นี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
แบบแรงโคตรอ่ะ ไม่มีว่ะ วิ วิ ปึ๊บพาสซีฟ เอาแล้ว ยก โอ้ทำไมมาถ่ายไปทางนู้นวะ เอเดน อ้าว กูแตก โอเคประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะไม่มีอะไรตายสี่เพื่อเราอยู่กันครบเลยนะครับ อ่าระดับกลางๆผมเล่นมวยได้ระดับกลางๆนะครับไม่ได้ เก่งมากมายอะไรขนาดนั้นก็มีต่อยพลาดบ้างแต่ว่า skill หนึ่งช่วย skill หนึ่งนะครับใช้ดีๆ ผมต้องบอกใช้ skill หนึ่งดีๆนะครับไม่งั้น energy เพื่อนๆอาจจะไม่พอนะครับผมประมาณนี้สำหรับราสมวยไทย offlane นะครับกดยีน่าได้เฉยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีครับส่วนตัวเหลือๆเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวให้นะครับก็ตามกันมาเรื่อยๆเลยฝากติดตามกันด้วยนะครับ